หากคุณกำลังกังวลใจห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนที่คุณรักในเวลาเข้าห้องน้ำเพียงลำพังหรือยามกลางคืนและคุณคงไม่อยากให้เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นหันมาดูแลคนที่คุณรักด้วย Perfect Portable Toilet สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ระบบสองชั้นขนาดกระทัดรัดมีให้เลือกถึงสองสีไม่สกปรกง่ายออกแบบมาด้วยรูปร่างเหมาะกับการนั่งขับถ่ายได้อย่างสบายรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมมาพร้อมฝาปิดทั้งบรรจุสำหรับรองรับของเสียจุได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตรมอบสิ่งดีๆให้คนที่คุณรักตอบโจทย์ได้อย่างท่วงทันเวลาและปลอดภัยต้อง Perfect Portable Toilet สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ระบบสองชั้นเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับ Perfect Portable Toilet สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ระบบสองชั้นหนึ่งเครื่องมีให้เลือกสองสีสีส้มและสีเทาราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีถุงใส่สิ่งปฏิกูลจำนวนหนึ่งร้อยใบราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งกักเก็บสิ่งปฏิกูลความจุ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตร หนึ่งใบราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ท็อปเปอร์ฝารองนั่งจำนวนหนึ่งชิ้นราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทคละสีแปรงขัดอเนกประสงค์หนึ่งชิ้นราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติรวมของแถม สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือสั่งซื้อง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ เอ็ม วี Mall และอีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์ เอ็ม วี มอลล์ ดอท ที วี มีบริการเก็บเงินปลายทางเฉพาะที่ MV Mall ที่เดียวเท่านั้น